แล้วสิว่าย้อนข่อยจั่งใด เอา มาเบิ่ง LC7 ครับ ต่อจากนี้มาฟังนิทานเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขย <laughs> มีสี ย่างแบกค้อนจนจ่อยแต่ละเจ้ามื้อนี้ เรียบร้อยครับ C7 ตัวแรง โอ้ เป็นตาจมอีกแท้น้อ <laughs> หมวกกับพ่อหมวก ขี้ตมกับพ่อขี้ตมมานี่ อื้อ โอ้ มาฟังเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขยมื้อนี้ <laughs> ลูกเขยรถไถจมครับ พ่อเฒ่าไปเอาไม้มาใส่ให้ เอา ให้ยัดไม้ครับ ว่าหันรู้สึกว่าสิจมหม่องนี้แม่นบ่หันนี่ ว่าหันรู้สึกว่าสิจมหม่องนี้แม่นบ่ เพิ่นเอาขึ้นได้เพิ่นก็มาจมล้อกันนี่แหละอีก เอ้า เมื่อยอยู่บ่ <laughs> ยากครับ เฮ็ดนาแถวบ้านนี่ ทุกมื้อนี้ บ่น่าขึ้นครับ ยังไม่มีวี่แววที่จะขึ้นได้นะฮะ ปีนี้มหกรรมรถติดจริงๆ นะพี่น้อง มื้อนี้ได้จักหลุมแล้วนี่ สามหลุมแล้ว โอ้ ผู้ใดมีรถไถจ่อยครับปีนี้ ใครมีรถไถจ่อยแท้ปีนี้ บ้านเฮา ก็อยากเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องเอ้ย สูตรใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ อย่าว่าสูตรโซ่มัดเด้บัดนี้ สงสัยต้องวินครับ วิธีการวินนี่ เฮ็ดมันค่อนข้างที่จะอันตรายจักหน่อยหนึ่งครับ แต่ถ้าวินให้ถูกวิธีกะบ่เป็นหยัง นี่ครับ อย่างน้อยๆก็ได้มีโซ่ติดรถไป ค้ำเบิ่งหัวจุกแหน่เด้อลูกพี่ ใช้วิธีการวินครับ บางทีก็วินขึ้นวินไปเรื่อยครับ เป็นวิธีการเอาตัวรอดอีกหนึ่งอย่าง พูดล่ะ
ไปไม่เครื่องต้นแล้วมัน
เจ้าไปลักปลายไม้พี่แถมแล้วสิหอมหัวเจ้าแล้ว
ของเขาเชียงเรื่องบ่นี่ไปลักไม้คนมาอยู่
เรียบร้อย ทีมงานเดียวกันครับ เสี่ยม่วงครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> พี่สี
มันไม้ปลายนึงเลย
สิไปเอาอีกนะ โอ้ เสมียงก่อน เฮ็ดยากปานนี้มันโลละ50 บาทอยู่วะเจ้าคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เด้ฮะ
โอ้ย เฮ็ดก็สิได้หยังกิน
<laughs>
เฮ็ดข้าวกินทีละ
มันบ่แม่นโลละ50 บาทเด้มันเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าเด้จะปล่อยหน้าเหี้ยซื้องัวเจ้ามาเลี้ยงก็แล้วตัว
คือหูอ่ะ
เออ
คือ
ปันไว้ใส่มอง
ปันไว้ใส่มอง
พอดีมันไปทางน้ำพอดีสิกาว่าเดี๋ยวหม้อมากลาง ให้น้ำเพียงเดียวเด้
แม่นบ่ อื้ออื้อ
หักนะอย่าหักนะ
อื้อ อื้อ เอาเสียบจังซี่เสียบ
แหม
อื้อ
ขอมาลึกๆเลย
โอ้เพิ่นใส่บ่เฒ่าเพิ่นเอา นี่ครับเบิ่งเป็นตัวอย่างครับพี่น้องเอา ใส่อย่างเดียวบ่ต้องงึด เออใส่บ่เฒ่ายัดไว้ครับเอา โอ้ย โอ้เด็กไม่มันขึ้นฮอดพี่แล้ว ไม่มันขึ้นฮอดไฟไทยแล้ว
พอ
<laughs> แตกเบิด ถอด มันค่อยๆไปเรื่อยๆอยู่สงสัยพญายศรีต้องไปเอาไปใหม่อีกว่า
โอ้ย แต่ของเพิ่นบ่ว่ากับใครอยู่
เออโอ้ยบ่มีผู้ใดกล้าว่าพญายศรีดอกอยู่นี่ แม่นนี่ลักหัวพญายแถมนี่ยืมก่อนไหมดิ
อันงัดได้มันงัดแล้วมันงัดบ่ออก
โอ้ เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าปานนี้โลละ50 บาทแค่นี้เนาะ บัดปุ๋ยว่าซั่นสอบละ 1,700 1,800 เฮ็ดยากปานนี้เฮ็ดแม่มอยู่บ่ <laughs> ซื้อข้าวกินสิบ่สบายกว่าพี่น้อง เออ เฮ็ดจั่งใด ก็ว่ามีนาครับมีนาก็เฮ็ด บ่ได้ขายก็พอว่าได้เอาไว้กิน หักค่ารถเกี่ยวรถไถแล้วก็พอไว้ได้กินก็ไคแหน่ครับ คันปีใดมันเป็นราคานี่ก็ไคอยู่ มันบ่มีปีใดที่มันเป็นราคาหรอกครับ7 8 9 ปีมานี่
โอ้ดินเนี่ย
ดินสลัดบ่ แห้งจกแห้งเหลือง มันสิไปได้บ่นี่เอกแถวนี้มันคือเป็นตาจมแท้นี่
แม่นมันเบิดแล้วนี่ห้อย
แม่นมันเบิด
เบิ่งแต่คนลุก หา
ไปอีกแล้วครับพ่อเฒ่ากับลูกเขย ไปแบกขอนมาอีกแล้วครับ อยู่ไสบุ ปุ่นอยู่กู้สาปุ่น เมิดไปไม่พญแถมเจ้า ปุ่นเห็นบ่ง่อมง่อมปุ่น ไปหาไปไม่แล้วพี่น้องเฮ็ดจังไดรถมันจม เอาใหม่มาใส่พอได้วิน เดี๋ยวไปซอยเพิ่นแบกไปไหมเพิ่นสิจมเพิ่นสิให้ข่อยอีก อีกอีกอีก เพิ่นบ่สามารถครับ โอ้จะแบกไม้อยู่นี่แค่รอบเดียวเด้อนี่เพิ่นย่างอยู่นี่8รอบเลย <laughs> เรื่องเมื่อยไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องสืบ คันมันได้ไม้สดแค่ไหนเนาะยี่สีเนาะ มันจังบ่โป๊ะเปี้ยโป๊ะเปี้ยหักเบิดมันผุล่ะ นี่ครับ
ชีวิตนี่เนาะ
เจ้าเห็นพี่สอนว่าบ่มื้อนี้แล้วว่าปีหน้ากูสิปลูกอ้อยแล้วว่ะ <laughs> เราเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแล้วว่าภาษาอันเขากิโลซะนี่กูสิปลูกอ้อยแม่งเบิดแล้วว่ะ
กัดปลูกอ้อยกัดทิมอ้อยแช่น้ำนี่แหละ
ผู้ปลูกอ้อยใหม่ๆก็อ้อยตายหลายเด้อนี่แถวนี้ผมไม่ใช่เปลี่ยนหยังก็
ข้างหน้าก็ยังตายเลย
เอา
เห็นบ่
ขอให้ขึ้นครับเอามันบ่ทันเกาะอีกอีกอีกเกาะแล้ว
เกิด
เอ้ยโอ้ไม่หักไม่หัก โอ้ลักษณะนี่ยากครับ
ต้องไปแข็ง
นี่ตัดงากระถินนรงค์นี่เอง บ่ขึ้นครับไม่หัก
หัวต้นใดเนาะ ขึ้นนะนี่มันขึ้นนะดิ
มันหักไงสิ มันหักมันผุ
ไม่รู้หรอก
นักหนาละครับเบิ้งช่วงนี้
ลองมือบุกตัวบุกกันนะ
คือสิได้ดีเอก
ดีเขามีใหม่
เอก เอกเอาไม้หนุนทางหลังพี่ไหม
เดี๋ยวขอโซ่ครับ
ถอดโซ่แล้วเอาไม้หนุนทางหลังให้มันเหยียบขึ้นไปเลยไหมหรือมันสิเลิกกว่าเก่าบ่
โอ้ นี่ยังไง
โอ้ พญาเหล็กมาแล้วครับผม
เร็ว
เร็วๆมาซอยแน่ โอ้พระเอกมาแล้วครับ โอ้รอดตายพี่สีหันใจทั่วท้องแล้ว
มามามา มันบดปลายไม้แล้วเนี่ยมาเนี่ย
เขาเที่ยงกับท่านได้อยากเนี่ยเลย
แม่นบ่
เออ
โอ้
ยังไม่ได้กินอยู่
เอารถขึ้น
บ่มักเลย อันนั้นก็มาปั้นให้พ่อเฒ่าครับอันนี้ก็มาปั้นให้พ่อเฒ่าคือกันอู้บ่คือบ่คือ
มันบ่แม่นมันบ่ได้หยอดบ่หำ
สงสัยอยู่
เพราะว่ามันมาจากหน้าเป็นตกเที่ยงนะมันบ่ได้หยอดแต่มันฝ่าย
อ๋ อบ่ต้องเอามาแก้จมแก้ลมจักหน่อยแล้วซั่น
โอ้ยย่านแม่นดีเด้อ
สงสัยอยู่นี่
เล็กไอ้เล็กสงสัยมันบ่ได้หยอดวะเล็ก
โอ้
สงสัยมันบ่ได้หยอดวะ สงสัยบ่ได้หยอด
ต้องเอามาหยอดจากลังหนึ่งก่อนเนาะ หยอดกระลมมาสั่น
อันนี้มันท่านตลาด
พอเรียนมาหลายแล้วก็เล่าขึ้นได้ว่าหันนี่
บอกนะคันนี้
เอ้ยกระมวลมันนี่ละมีแต่ซุ่มตายอย่างๆนี่แล้วจมอยู่น้ำกันน่ะนะ นายเอกแต่ว่าดึงถอยหลังดีกว่าว่ะ
นี่หนักเลยเอามีตัวลาก เอาไม้ยัด ยัดไปพุ่นเลย
มี
มาขึ้นที่พี่
ปลาคอหน่อยขางโคก
มาขึ้นที่
เฮ้ยขอให้มันขึ้นนะ
ยังไงก็ขึ้น
พ่นมาขึ้น จอดรถไปดิ้นไข่จังมาเอา ประมาณกับจอดที่บ้านดินมือกาพุ่นแล้วจังเอามาขึ้น
โอ้ยมือเศร้าแห้งคักตัวน้อยเล็ก <laughs> ปล่อยทิมเลย
นี่เขาเที่ยงเขาได้กินเนื้อนี่
แม่นบ่
จะบอกพี่หูแล้ว
บ่ผิดหูบ่ได้เด้อถือมีโต้ได้ดิ เมื่อยล่ะครับรถจมเนี่ยบ่ต้องห่วงบ่ว่าจะรถอีหยัง
โอ้ยไม่เป็นที่กว่า เอ๊ะ
ไอ้เล็กเจ้าปั้นแล้วไปให้นั่น
ยังจะเก็บทาง3 ปีแล้ว ตอนนี้รอบหัวเขาปวดแล้วเลย
แล้วให้หนึ่ง
ว่ากันยังไง
มันน่าสองห้อง
สาม
สามห้อง
กำลังแล้วให้เดียว
ตอนเขาพูดทั้งรางหมดเลย
มีรุ่นบ่หำมีรุ่นบ่ดิ
โอ้
รุ่นบ่
ร้อยขึ้นเดือนนี้ละ
จักมันสิรุ่นแบบใดล่ะลองตามเบิ่ง
ก็ดึง
เอา40มาดึง47วะนี่เอา
ให้เจ้าของคิดแน่ล่ะ
ติดก็ติดนอนเป่ากันอยู่นี่นะเฮา
อย่ามา
เออเอาให้อยู่เด้อนายเอกคอยดึงแห้งแค่ดี
อย่าดึงแห้งเอาโล่แบบปึ๊ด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 ไป
อ๋อบ่โลดเหรอดึงขาดเติมได้เหรอ
ไอ้คันนี้มันดึงโล่บ่เป็นเด้ไอ้นายเอก
รอครับ
รถมันแห้งคันนี้ขี่คอยบ่ได้
ไอเอาไปจูดเยี่ยมพูดไปเด้อ
ฮะ
เออ
เยี่ยมเลย มันบ่พอ
ไปจุดหัวมันเลยปึ๊บ
เบิ่ง
ถ้าเบิ่งเขาดึงเขาดึงคอยบ่เป็นได้จังซี่คันนี้ ดึงคือชาวบ้านบ่เป็นดอก
ยายสิว่าหลายเดี๋ยวเขาสิว่ามักยอม
<laughs>
เดี๋ยวเขาสิไต่ไปดึงหลาย
เออผู้ใดจมติดต่อมาได้เด้อครับบ้านไผวันครับรับดึงทั่วประเทศ <laughs>
เอาละเอาละเอาละ แค่นี้ก็เขาหน้าไม่ได้กินกันอยู่แล้ว
แม่นบ่ อบต.ก็บ่ได้ไปฮอดประชุมครับยากแต่ <laughs> ดึงรถจมอยู่นี่ เออ
ขึ้นมาแล้ว
แม่นบ่
ก้อนนี่ไปมาแล้ว
โอ้
เกิดขึ้นมาแรงมากกับไม่เกียรติ ข้างเทค่อนขีด
บอกไปดอก
อ๋อ
แล้วจะดูแล้ว นี่เขาเฮ็ดไปใส่มาใส่
เรื่องนี้อย่างอยู่หลุด
รุดเหรอ
โอ้ยมัดแบบไหนอีก
เอาหางลงก่อน เอาโต มัดแบบไหนอาจารย์มัดดุด
เอา
ตาย
อาจารย์ไง
ว่าเรียนลูกเสือมาดีนะ
โอ้ ไปเรียนลูกเสือไปแพงเหล้าให้ครู่กินบู
ถ้าจะเป็นแจ้งเขา
ถ้าจะไปแพงเหล้าให้ครู่กินแล้วก็ว่าลูกเสือดังไฟก็บ่ติดนะรุ่นนี้
ดังไฟติดอยู่เลาะปาก
<laughs> ฮะ
เอ้ย ไปอยู่ไปกินเยอะคนใหญ่เอ้ย
เออ
ไปรอบเร็วเลย ไปรอบเร็วเลย เร็วแล้ว ไอ้เหี้ยหรอ
เอาถามเบิ่งครับมันสิพร้อมกันบ่ เอาหางขึ้นเลยเด้อ ข่อยย่านเมบสองอยู่นี่
เอาเด้อ
เออ โอ้ โอ้ แจ๋ว
แล้วมันยังซ้ำนี่
เดี๋ยวว่ารุ่นนี้มันดึงควายมาเป็นได้ดี ขี่ควายมันกินน้ำมันรถรุ่นนี้มันต้องขี่แง่ง เกิดตัวเป็นตะยาน สัวว่าดีขาดเป็นขาดเลยเจ้า
รับโดนเลย
รับโดนเลยรุ่นนี้รถแห้ง มันเป็นสูตรครับเป็นสูตรเอาไปใส่เลยครับบวงวิซ่า
บ่หวงบ่หวง
บวงหวงวิซ่า แต่ว่าก็บ้านอีกจมอีกวะนี่
บ่ให้มาใกล้หรอก
แม่นบ่ พุ่นแหม่เรื่องไม่สิ
เรื่อง
เป็นตะยานอยู่นี่นั่นน่ะ
ตอนมันมาไถบ่เป็นหยังในแม่นบ่ล่ะ
น้ำ
<laughs> เรียบร้อยครับขึ้นเรียบร้อย เดี๋ยวถ้าเบิ่งสิได้อีกจักรอบบ่เดี๋ยวรอลุ้นครับ
ที่สนามมันแตก
ฮะ
อะไรที่บ่มัด เราคงเปิดน้ำใส่เลย
มันก็ว่ามีน้ำสิเปิดได้ละมันเขาเหนียวนี่
เหนียวเหนียวนี่แหละ
สมได้นี่
เจ้าเฮ็ดแล่นไปลงหม่องเก่าเด้อ โอ้เฮ็ดยากแฮงครับปีนี้พี่น้อง
ของมัน
ก็เว้าเล่นเว้านัวหัวม่วนกันไปซั่นล่ะมันเมื่อยครับรู้อยู่เข้าใจอยู่ ว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดซ่า บ่ได้ง่ายๆเด้พี่น้องเทื่อสิได้ข้าวมาใส่เล้าเทื่อสิได้ข้าวมาใส่หม้อนี่
อันนี้ก็บ่มีราคา
เออแต่ปานนั้นก็โลละ5 บาทนึง นี่แหละครับเบิ่งเอาผู้เฮ็ดนายากจังใดซ้ำใด อันผู้บ่ได้เฮ็ดนาแม่งรวยเอารวยเอา มีสนั่นเฮาเซาเฮ็ดอีหลีเจ้าเห็นมีแถมบ่นั่นแล้วปล่อยนาเหี้ยเลี้ยงงัวแล้วเซยเลย
แล้วบ่เดือดร้อนเด้
เราบ่เดือดร้อนพูดเห็นบ่งัวยืนซบลบอยู่หน้าเขียวตึ๊บมีแต่หญ้าไหวปล่อยงัวใส่เลยแล้ว
ไก่ยังอยู่นี่เลย
<laughs> หลักฐานยังอยู่เจ้าอย่าไปใกล้หลุมเก่าเด้
ออกไปเลยไปไปยังอีก กูบอกออกไปโลด
<laughs>
หาเรื่อง
ไปครับเดี๋ยวรอลุ้นครับว่าจะได้อีกพ่อรอบบ่
แรงวะ
แรงแรงแรง รถเอามันแรงอยู่แล้ว
ไอ้ติดไปแล้วก็มันพักมาได้เดี๋ยวจะไปกันยาก
โอ้
เหนียวเหนียวแบบนี้บ่มาก
เขาปลูกไว้ชี้ไปได้หนีมาแล้วดิ
มันจะไปปนหน้าพญานาค
ไม่ได้เลยคัดพันบ่
ไป ครับ
รถเดียวนี่เที่ยวไปไปจะหนีไปดีนะครับ
เสียบแล้วมัดถุงไว้เนาะเสียบพอได้เห็นเนาะ
เสียบไปนี่มันเข้าไปนี่ละ
ขนาดย่ำไถยังย่ำวานยังซ้ำนี่ฮอดย่ำเกี่ยวเขาเฮงเดียว นี่สีเกตตะนี่ลงไปหลายเติบบ่นี่จนว่าเหลือง
หลายหลาย มันโน่นนี่หุ่นแล้วข้อจกหุ่นไปอัดหุ่นว่าเต็ม
เพิ่นดันลงไปปิดหม่องเพิ่นเฮ็ดทางพุ่นครับ
เพราะว่าเอารถไถบักอย่างไงนี่ก็หำ
แม่นบ่
สีน้ำเงินหุ่นบักยี่ห้ออิหยังหลงนอกนี่เนี่ยหุ่น
<laughs>
ของ คนที่หลับ ของคนน้อยน้อยแหง มา มาดันสองคัน เอาหมื่นกว่า ว่ามันสิได้ ลมพอสิได้ไปดินเหลืองอยู่นี่ ปีหน้านี่สิมางมเล่นบุญบั้งไฟบ่ได้
บ่ได้
บ่ได้เล่นบุญบั้งไฟ
เจ้าเห็นบ่ดอกคูณเหลืองๆนี่เจ้าเมียนเลย
โอ้ยตะกี้ก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ <laughs> หญ้าหลายก็ว่าบ่ได้เขา ใจเย็นก่อน
เออปีหน้าดอกคูณออกตะเปาะตะแปะเหลืองๆเจ้าเมียนเลย
เออนั่นมันต้องแม่นหน้าตรงนี้
ทุกปีเราเฮ็ดจังซั่นมาปีนี้เราใจเย็นตึ๊บ เป็นได้บัดนี้ยากกว่าเก่าอีก
มันบ่ได้เขา หญ้ามันหลาย มันแรงปีนี้มัน
ปีนี้มันอยากฝนดีมันเลยยากจังหน่อย อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ